ครั้งที่หนึ่งผ่านไป ครั้งที่สองก็มาแล้วจ้า กับโครงการตลาดสินค้าราคาประหยัด ลดค่าครองชีพ เพื่อประชาชน จังหวัดสมุทรปราการ มากันทุกปี สินค้าดี สินค้าราคาประหยัด ครั้งนี้พบกัน สาม วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ณ เทศบาลปู่เจ้าสมิงพราย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เตรียมตัวกันให้พร้อมกับสินค้าราคาพิเศษสุดๆ กับไข่ไก่เบอร์เอ็ม น้ำตาลทราย ข้าวหอมมะลิ น้ำมันพืช บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และช็อปกันแบบจุใจ กับร้านค้าสินค้าดีสินค้าเด่นกว่า แปดสิบ ร้านค้า สินค้านาทีทองลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มางานนี้ช็อปเยอะยิ่งลดเยอะ ลุ้นรับคูปองเงินสด สิบห้า รางวัลต่อวันกันไปเลย สินค้าราคาดี กิจกรรมเพียบ แล้วพบกันนะ จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการ
ซ้อนไม่ใช่เลยซ้อนหลังอะ ยาวอ่ะ พี่ครับนะครับขอให้ชัดสักรูปครับผม เชิญครับ ได้เดี๋ยวมันติดพี่วิบูลย์ไง
ลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านดรสังเกียรติคุณเจริญนายกเทศมนตรีค่ะให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีนะคะภายในงานตลาดสินค้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพเพื่อประชาชนจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีทุกท่านเลยค่ะขอเรียนเชิญกิจกรรมพิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าท่านรองผู้ว่าของเราค่ะจะเป็นคนมอบนะคะของสินค้าราคาประหยัดให้กับหรือว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิขนาด ห้า กิโลกรัมนะคะจากราคาปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เราจัดโปรภายในงานลดราคาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะรวมไปถึงในค่ะหลังจากช่วงพิธีเปิดงานแล้วนะคะเราก็ยังมีกิจกรรมสินค้าไฮไลท์กิจกรรมในการเล่นเกมแจกของรางวัลวันละ สิบห้า รางวัลดนตรียกของนะคะแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ค่ะไลฟ์สดชวนพักเสียงการประชาสัมพันธ์สักครู่ค่ะและอีกสักครู่หนึ่งเราจะกลับมาพบกับช่วงพิธีของการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะบริเวณเวทีและเองเนาะกับงานตลาดสินค้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพเพื่อ นี้เราก็ยังมีนะคะกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าหลังจากที่เราช็อปสินค้าราคาประหยัดไปแล้วค่ะชนคิวที่หนึ่งนั่นเองค่ะซึ่งของของเรานะคะก็จะมีตั้งแต่น้ำมันพืชนะคะน้ำมันปาล์มค่ะขนาดหนึ่งลิตรนะคะซึ่งพี่น้องประชาชนค่ะก็สามารถซื้อกันได้ในราคาพิเศษด้วยนั่นเองนะคะสำหรับน้ำมันปาล์มค่ะวันนี้ลดจากราคา สี่สิบแปด บาทเหลือเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะหรือว่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะคะขนาด ห้า กิโลกรัมนะคะจากราคาปกติหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนฮะ ค้างนายครับนายเข้ามาหน่อยครับนายเข้ามาหน่อย
แครอทสามฟองค่ะจากราคาปกติ
ครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเหลือเพียงแค่ เก้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะจำนวนจำกัดในการซื้อสิน
รีบแจกกันนะครับ ใครมีบัตรคิวถือบัตรคิวไว้ครับ เราจะเล่นเกมเสี่ยงดวงสิบรางวัลนะครับ รางวัล gift voucher มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับที่เราจะแจกให้กับทุกท่านนะครับหยิบบัตรคิวขึ้นมาครับ ถ้าหมายเลขนี้มีสองคนเป่ายิงฉุบใครชนะขึ้นมาเลยตอนนี้นะฮะโอเคมานะครับ หมายเลขสิบสองอยู่ไหน สิบสองอยู่ไหนครับ
ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ จัดงานนะครับ ตลาดสินค้าราคาประหยัด ลดค่าครองชีพเพื่อประชาชน วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะที่เราดำเนินการนะครับ เราจะดำเนินการทั้งหมด หก ครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจัดไปแล้วที่ สนามลานหน้าที่ว่าการอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ โครงการนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านสุรวิทย์ชินศรีนะครับท่านได้มอบหมายให้กับทางสำนักงานที่จังหวัดนะครับ จัดงานในเรื่องของเอาสินค้าราคาประหยัดนะครับลด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจำหน่ายพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการ อีกทางหนึ่งก็คือเอาผู้ประกอบการนะครับในพื้นที่แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการธงฟ้านะครับมาจำหน่ายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนในราคาประหยัดนะครับ ทั้งหมด แปดสิบ บูธด้วยกันนะครับ โครงการนี้เราจะดำเนินการอีก สี่ ครั้งนะครับ วนไปตามอำเภอต่างๆของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทางพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่นะครับ พรุ่งนี้จะมีที่ ปู่เจ้าสำโรงให้ปู่เจ้าสมิงพรายอีกหนึ่งวัน ยังไงก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ สินค้าราคาประหยัดได้นะครับ ที่ เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายแห่งนี้นะครับ ในครั้งถัดไปเราก็จะวนไปอีกสี่อำเภอ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมได้นะครับ ทางเพจของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็เพจของจังหวัด เพจของสำนักงานที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ